อันนี้ธงประเทศอะไรครับ
ตรงเรา
ธงลาวถูกต้อง และนี่ธงประเทศอะไรครับ นี่ครับ อันนี้ปันน้องปันธงอันนี้ประเทศอะไรครับ ดูก่อน
มาเลเซีย
มาเลเซียอ่ะถูกต้อง และนี่ล่ะครับ ปันประเทศอะไรครับ
สิงคโปร์
โอ้โห สิงคโปร์ถูกต้อง และอันนี้ล่ะครับ
ตรงใจ เวียนมา
โอ้โห เมียนมาเก่งมากเลย และนี่อะครับ นี่ประเทศอะไรครับ บอกแม่ก่อนครับ นี่ธงประเทศอะไรครับ ต้องปันดู
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ โอ้โห เก่งครับ แล้วนี่ล่ะครับ ประเทศอะไรครับ น้องปันครับ นี่ดูธงครับ ประเทศอะไรครับ อันที่แม่ถือ
บรูไน
โอ้โหบรูไนเก่งที่สุดเลย และอันนี้ล่ะครับ
เวียดนาม
โอ้โห เวียดนาม เก่งจริงเลย แล้วอันนี้ล่ะครับ น้องปันครับ อันนี้ประเทศอะไรครับ ธง
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย โอ้โห เก่งที่สุด และนี่ที่น้องปันถืออยู่ประเทศอะไรครับ
ธงชาติไทย
โอ้ย เก่งที่หนึ่งเลย
ไม่